สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
แอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะลูกค้าค่ะเป็นหมวดกางเกงยีนขาสั้นหญิงนะคะ
ค่ะ
เป็นงานเกาหลีล็อต SP นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัท BUC ราคา 7,500 บาทค่ะลูกค้าค่ะน้ำหนัก 100 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ ลูกค้าค่ะ300ถึง320 ชิ้นนะคะ
ค่ะ
ตกต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆนะคะ ลูกค้าจ๋า 25-26 บาทนะคะ
ค่ะ
เมื่อสักครู่ลูกค้าจ๋าสัญญาณเน็ตไม่มีต้องขออภัย
อ่ะ
เดี๋ยวเราไปต่อนะสะบัดต่อไม่รอแล้วนะลูกค้าคะเดี๋ยวรอลูกค้าเหมือนเดิม
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเมื่อสักครู่นี่ล้านกว่าท่านไม่มั่นใจว่ามีมาเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ
โอ
รอ้ลูกค้านิดหนึ่งนะลูกค้าคะกี่ท่านแล้วจ้า
11ค่ะ
11 ท่านนะคะ
11เราขอเท่าเดิมได้ไหม 13 12 หรือ 13
12 12 12
12ค่ะ
12 ค่ะมาแล้วค่ะ
12ไปต่อ ลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
อ่า ค่ะ
ตอนนี้เรามีโปรโมชั่น
ค่ะ
โปรมาเร็วโปรมาแรงโปรแซงทางโค้งลูกค้าจ๋าโปรฟ้าแลบก็ว่าได้จากปกติราคา
ค่ะ
7,500 บาทเราไม่ขาย 6,000 ไม่ขาย เราขายในราคา 5,000 บาทยั่วๆสำหรับสมาชิกนะลูกค้าค่ะจากต้นทุนชิ้นหนึ่งลูกค้าจ๋า25
ค่ะ
บาท ลดไปเลยต่อชิ้นยั่วๆลูกค้าจ๋าเหลือ 14-15 บาทยั่วๆค่ะ
ปาดต้นทุน 15 บาท
ป๊า ด
ลูกค้าจ๋าตัวละ
ค่ะ
15 บาท กางเกงยีนวิเศษมากนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้ทั้งของผู้หญิงได้ทั้งของผู้ชายค่ะ ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
ต้นทุน 15 บาท เบิ่งเอาเด้อลูกค้าจ๋า
บา ท
สวยอ่ะ
บอกได้คำเดียว
ค่ะ
ลูกค้าจ๋า100 กิโลนะ ให้เน้นย้ำที่100
อ่ะ
กิโลสำหรับสมาชิกซื้อเก็บซื้อตุนได้เลย
ค่ะ ได้เลย
นะลูกค้าคะหาพันป๊า
ปาดคุ้มมากลูกค้าจ๋า
ด ลดไปต่อกระสอบเท่าไหร่แล้ว 2,500 ลูกค้าจ๋าลูกค้าไม่ต้องขอราคาลดเราลดให้เลยสำหรับสมาชิกกระสอบนี้ลดไปเลย
2,500 บาท อ่ะ
2,500 บาทยั่วๆค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านใดที่เป็นสมาชิกของ BUC อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
โปรโมชั่นมีหลายรายการมากเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่มีแค่กางเกงยีนตัวนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าชุดเดทก็มีนะคะ
มีค่ะ
เสื้อยีนเดนิมก็มีนะคะ
ก็มี เดทยีนก็มากระเป๋าก็มีแฟนซีก็มี
เดทยีนก็มีนะคะ อ่ะ อ่ะ
นะลูกค้าค่ะเป็นเสื้อยืดก็มานะลูกค้าค่ะเป็น
ค่ะ knitting
หลากหลายมากนะคะ
เกงเซิร์ฟ
ใช่ค่ะกางเกงเซิร์ฟป๊อป
กางเกงเซิร์ฟก็มีนะลูกค้าค่ะอุ้ยยิ่งเป็นหมวดนี้
ค่ะ
ยั่วๆลูกค้าจ๋ายั่วๆแต่นางค่ะแต่ว่าถ้าลูกค้าไม่เป็นสมาชิกล่ะ
ยังไงคะ ค่ะ
ซื้อได้ไหมหมวดนี้
ซื้อได้ค่ะลูกค้าจ๋า ถ้าลูกค้าท่านใดที่ยังไม่เป็นสมาชิกกับ
ค่ะ
BUC อยากได้ในราคาจักบาทก็ 5,000 สามารถซื้อได้นะคะลูกค้าจ๋าสามารถซื้อได้เลยนะคะ
5,000 4 ลูก4 ลูก ค่ะ
โปรโมชั่นของเราเพื่อซื้อสินค้าหมวดไหนก็ได้
ค่ะ
แต่ยอดซื้อลูกค้าต้องครบ 20,000 บาทนะคะ
นะคะ สมมติลูกค้าจ๋าสมมติเอารายการนี้ขายแบบนี้นะลูกค้าขาไม่ได้ขายแบบอื่นแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขายยีนอย่างเดียวแนะนำซื้อ4กระสอบ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าซื้อ4กระสอบจ่ายยอด 20,000 ได้400 กิโล
อ่ะ
ได้400 กิโลนะลูกค้าขาจากจำนวนชิ้นเราประมาณ300
ค่ะ
320ลูกค้าคูณไปเลย4กระสอบอุ้ยลดเยอะนะลดเยอะมากนะคะลูกค้าขาลดไปจัดเต็มก็ว่าได้นะคะ
ค่ะ โอ้ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าคุ้มมากๆนะคะ ต้นทุนของเขานะคะ เหลือเพียง 15 บาทเท่านั้น เอารีวายมาอีกแล้ว
ค่ะ รีวาย
รีวาย 15 บาทค่ะลูกค้าจ๋า
พูดถึงเรื่องความสั้นนิดนึงค่ะ
ค่ะ สั่น <laughs> หายใจอยู่แหม
อ่ะ
อ่ะ
สั้นค่ะ
ความสั้นนะคะ ลูกค้าจ๋าทำเป็นผู้หญิงกับมีตั้งแต่หัวเข่านะคะขึ้นมาประมาณนี้เด้อ
หัวเข่า สั้นเสมอ
มีมานะคะ
มีมานะคะลูกค้าค่ะสั้นน่ารักน่ารักเรามีมายิ่งเป็นของผู้ชายลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเราลูกของผู้ชายให้ดูนะคะของผู้ชายนะคะลูกค้าขาบางตัวนี่จากต้นทุน30
มีมานะคะ ค่ะ อ่ะ
บาทลูกค้าจ๋า30
ค่ะ
บาทเอาไปขาย80 บาทเอาไปขาย 60 บาทได้เลย
เอา เอวสูง
อุ้ยน่ารักมากสามารถทำราคาได้เลยนะคะ
15 บาท อ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยกระสอบนี้เป็นกางเกงยีนขาสั้นรวมชายหญิงงานเกาหลีของเรานะคะ
ค่ะ
ลูกค้าท่านใดสนใจ CF ได้เลย ลูกค้าที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกบัคนะคะ ราคา 7,500 บาท
ใช่ค่ะ
สำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกบัคของเรานะคะ รับไปเลยกระสอบนี้ในราคา 5,000 บาทค่ะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋ายิ่งเป็นโปรเดือนนี้นะโปรราคาพิเศษ10
ค่ะ
กว่ารายการส่วนมากสินค้าที่เราโปรเป็นเกรด
ค่ะ
A นะ
ค่ะ
เราโปรโมชั่นนี่หมายถึงว่าเราโปรนาทีทองคืนกำไรนะ
อ่ะ
ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวลูกค้าต้องแจ้งเลยว่าคืนกำไรจริงๆลูกค้าบางรายการน่ะลูกค้ายังซื้อนะที่ยังไม่เป็นสมาชิกเรายังซื้อปกติ
ค่ะ ค่ะ
ครั้งละลูก2ลูกแต่ลูกค้าที่เป็นสมาชิกเราคือคุ้มมากเป็นไม่ยากถ้าลูกค้าท่านไหนที่อยากเป็นสมาชิกเป็นแล้วเป็นเลยเป็นแบบไหนคะนางคะ
ค่ะ ง่ายๆค่ะลูกค้าจ๋าการเป็นสมาชิกของบัคนะคะเพียงแค่ลูกค้าซื้อสินค้าครบยอด
ค่ะ
20,000 บาท ครั้งแรกค่ะพี่แอลคะ
ยังไงคะ
รับส่วนลด 1,000 บาท พร้อมเป็นสมาชิกบัคทันทีนะคะ
ค่ะ ลูกค้าจ๋าสมมุติเริ่มสตาร์ทตั้งแต่วันที่1 พฤษภานะลูกค้าขาสิ้นสุดวันที่31พฤษภา
อ่ะ ค่ะ ค่ะ อ่ะ
เอาง่ายๆลูกค้าจ๋าขอวนภาษาอีสานเสมอว่าไทยบักเลย
โอ้
ลูกค้าจ๋าตั้งแต่วันที่1นะคะ1พฤษภานะคะลูกค้าขาจนถึง31พฤษภาเอาง่ายๆสิ้นเดือนซ่อนสิ้นเดือนน่ะ
ย อ่ะ
ห้ามเกินเดือนห้ามเลยเดือนนะคะลูกค้าขา
ภายในเดือนเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะซื้อวันที่1 10,000ซื้อวันที่31อีก 10,000 ลดไปเลยนะ
ค่ะ
1,000 บาทยั่วๆจ้า
อ่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าฟังไม่ทันฟังไม่เข้าใจนะคะลูกค้าจ๋าสามารถโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
inbox เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะลูกค้าจ๋าช่องทางติดต่อบัคหลากหลายช่องทาง่มากนะคะ
ใช ค่ะ
ลูกค้าจ๋าล่าสุด Instagram ค่ะลูกค้าจ๋ามีมาแล้วนะคะ
มีมาแล้วนะคะ
ฝากไปกดอ่านอะไรนะพี่แอลเรียกว่าอะไรนะ
สโลโซ่นะคะ
โอ้สโลโซ่อะอ่ะฝาก follow เพจด้วยนะคะ
นะคะลูกค้าจ๋าเป็นแล้วเป็นเลยนะเป็นได้ตลอดล่าสุดค่ะลูกค้าจ๋าขอวันเราประมาณ5
ค่ะ ค่ะ
นาที
อ่ะ
ล่าสุดลูกค้าบอกว่าพี่เคยซื้อตั้งแต่9 ปีที่แล้วเป็นสมาชิกแล้วอยากซื้อโปรโมชั่นค่ะนางจ๋า
ค่ะ ค่ะ
พี่บอกว่าเริ่มต้นธุรกิจใหม่อีกรอบนะคะอุ๊ยเอาไปแล้วเป็นเลยอีหลีแล้วลูกค้าจ๋าตั้งแต่9
อ่ะ
ปีที่แล้วเราก็เช็คให้นะ
ค่ะ
ลูกค้ายังเป็นเหมือนเดิมนะเราไม่มีแบบว่าเป็นแล้วโลออกบ่มีเด้อลูกค้าจ๋า
ไม่มีค่ะลูกค้าจ๋า
เป็นแล้วเป็นเลยนะคะ
ซาร่า
อะไรนะคะ
ซาร่า
โอ้ยลิ้นเจ้า
อ่ะ ซาร่าต้นทุน 15 บาทค่ะลูกค้าจ๋ารีวาย15
ค่ะ
บาท เอ็ดวิน 15 บาทค่ะลูกค้าจ๋ายูนิโคล15 บาทนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเอาง่ายๆนางจ๋า
ยังไงคะ
โอ้อันนี้แถมมากเสือเอาง่ายๆลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ทุกตัว
ค่ะ ค่ะ
สำหรับสมาชิกในราคาต้นทุนต่อชิ้น15 บาทเยอะๆจ้าป้า
ค่ะ ป๊าดคุ้มมาก
โอ้ย CF ไปใส่เองลูกค้าจ๋าสะออนหลาย ใส่ลำโลงสถานที่ขายลูกค้าจ๋าได้ทุกตลาดเด้อตลาดนัดผู้ยงผู้ใหญ่บลงวัยรุ่นนักเรียนนักศึกษาได้หมดนะลูกค้าขาแม้แต่สาวโรงงานนะลูกค้าขาเราก็ขายได้
อ่ะ
ยิ่งเป็นหมวดนี้ต้นทุน15 บาท
ค่ะ
พี่จะไปโล่เนาะเอาไปโล่ออกลูกค้าจ๋า50 บาททุกตัว50 บาททุกตัวพี่จะยุ้มเอาเลยยุ้มเลยนะคะนะ
อ่ะมันเป็นแบบว่าป้ายติดมาเหมือนแบบโละมาจริงๆเลยนะคะเหมือนมือหนึ่งเนี่ยสองตัวเนี่ย
อันไหนคะ โอ้แล้วกระซิบกระซิบให้หยังนี่โอ้ยเราสิกระซิบกระซิบเอาไปต่อค่ะลูกค้าจ๋า
เป็นป้ายเหมือนกัน มันแบบว่ามันติดคอพอดีไง
อุ้ยตัวนี้น่ารักมากของผู้ชายผู้ชายมีมา แต่เราไม่ได้การันตีนะคะ ลูกค้าคะว่าผู้ชายกี่ตัว
ค่ะ อันนี้รีวาย
ผู้หญิงกี่ตัวนะคะ
ข้างหน้าเป็นกระดุม
เราประมาณการ นะคะ อ่ะอันนี้สะบัดต่อนะคะลูกค้าจ๋า
กระดุมก็ตอกรีวายนะคะ
โอ้กระดุมอะไรนะคะ
รีวาย
รีวายต่อกรีวาย
ลูกค้าจ๋ามาต่อกันที่กางเกงยีนของเราค่ะ
ค่ะค่ะ
สุดคุ้มมากๆ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋ากางเกงยีนหญิงกางเกงยีนขาสั้น รวมชายหญิงอุ้ย
อ่ะไปแล้
ไปแล
ว้ไปแล้วมาเด้อก่อนเอ้ย
วนะคะ ไปแล้ว เอินกว่า อ่ะลูกค้าจ๋ากางเกงยีนขาสั้นรวมชายหญิงของเรานะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับสมาชิกของเราเหลือเพียง 5,000 บาท ต้นทุนของเขา 15 บาทต่อตัวเด้อคุ้มมากๆค่ะ
ใช่ ค่ะสะบัดต่อ 15 บาทสะบัดต่อรีวายลูกค้าจ๋าสะบัดต่อสะบัดต่อ 15 บาทนะคะป๊า
อ่ะ สะอ่อนแห้ง
ด อุ้ยอันนี้เป็นรีวายเป็น X อันนั้นเป็นบ่นี่ตัว E ตัว R บ่นี่
ตัว E ตัว R
เอา E R บ่นี่
จังใดคะพี่แอลคะ
รีวายอีกแล้วลูกค้าจ๋ารีวายกระดุมเขาก็ตีตามมาเลยนะลูกค้าขารีวายนะคะลูกค้าขา เอารีวายอันนี้ก็รีวายรีวาย559 นะคะ
อันนี้แบรนด์อะไรนะคะไม่แน่ใจ
แบรนด์อะไรคะน่ะ
Windows
นางอีกรอบ
เอากับอีหลีไหม
นางอีกรอบอ่ะสะบัดต่อนะคะ
อ่ะ ลูกค้าจ๋ามาต่อค่ะใครสนใจ CF มาได้เลยนะคะรับเป็นกระสอบรีวิวได้
ค่ะ
รับเป็นกระสอบใหม่ได้สินค้ามีพร้อมจะส่งนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะ
สมาชิกบัคมีแต่ได้กับได้คุ้มมาก
แต่มีจำนวนจำกัด
ๆอ่ะ
แต่มีจำนวนจำกัดนะลูกค้าค่ะใครจะรู้100
ค่ะ
กิโลราคา
ค่ะ
5,000 บาทป๊า
ค่ะ
บลูกค้าจ๋าบางเนี่ย100 กิโลเด้อ
อ่ะ
100 กิโลเด้อเอาไปโลออกนะลูกค้าเอาไปขายเอามันๆเอาเร็วๆเลยตัวละ60 บาทนะคะ
เอามัน ขายเอามันไม่ได้ขายเอาเงินใช่ไหมคะ
จ้า เอามันนั่นแหละอันเดียวกันนะคะ
อ่ะ ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมากๆนะคะแนะนำเลยนะคะลูกค้าจ๋าใครสนใจสามารถ CF มาได้เลย
ใช่ค่ะ
กระสอบนี้ก็ได้กระสอบใหม่ก็ได้นะคะมีพร้อมจัดส่งเลยเด้อลูกค้าจ๋าคุ้มมากๆ
กระสอบใหม่ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าเข้ามาเร็วกดไลค์กดแชร์ให้น้ำในเด้อ
ค่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้น้ำเด้อลูกค้าจ๋ากดไลค์กดแชร์ให้น้ำเด้
อันนี้รีวายนะคะ
อ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะลูกค้าจ๋าฝาก subscribe ใน YouTube ด้วยนะคะอ่ะอู้รีวายเลยเหรอ
ฝากทุกอย่างที่เป็นช่องทางของบัคนะคะมีอะไรกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ค่ะ
Subscribe กด Follow ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ อย่าลืมอีกรอบอย่าลืมใช้สิทธิ์สมาชิกนะลูกค้าคะโปรเดือนนี้ก็คือว่าจะกลางเดือนแล้วนะจะโค้งเกือบโค้งสุดท้ายก็ว่าได้นะคะลูกค้าจ๋าฝากด้วยนะคะสินค้าบางรายการเราหมดแล้วก็มีนะแจ้งลูกค้าไว้เลยนะคะยิ่งเป็นโปรโมชั่นลูกค้าบางกลุ่มบางคนเดี๋ยวเข้าใจผิดนะบ่ฟ้าวค่ะซื้อสินเดียนเงินออกสินเดียนบ่เมียนลูกค้าจ๋าบ่เมียนเด้อโปรโมชั่นบางรายการลูกค้าจ๋าเราสตาร์ทตั้งแต่วันที่1ที่2นะคะลูกค้าขาหมดแล้วตั้งแต่วันแรกก็มีนะคะไม่ต้องไปทางสิ้นเดือนลูกค้าจ๋าสามารถซื้อได้เลยนะคะ
ยังไงคะ อ่ะ ค่ะ อ่ะ ค่ะ ค่ะ อ่ะ ค่ะ ค่ะ อ่ะ โปรคลอดออกมาปุ๊บสามารถใช้สิทธิ์ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกบัคอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มมากๆนะคะอ่ะประมาณการ
อ่ะ เบิร์ดแล้วเด้
หมดแล้วคือการแรงค่อยเนี่ยหมดแล้วอ่ะตะกล้องจ๋าจนถึงด้านล่างแล้วนะอันนี้เราประมาณการนะคะเดี๋ยวโซนที่เหลือเนาะเดี๋ยวให้ลูกค้าไปรุ้นกันอีกรอบนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะทวนรายการนะคะลูกค้าขาหมวดนี้เป็นกางเกงยีนขาสั้นชายหญิงนะคะเป็นงานเกาหลีล็อต SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 7,500 บาทค่ะลูกค้าขาน้ำหนัก100กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าขา300ถึง300 300ถึง320 ชิ้นนะคะตกต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆ 25-26 บาทค่ะตอนนี้นะคะลูกค้าขาเรามีโปรโมชั่นโปรมาเร็วโปรมาแรงโปรแซงทางโค้งนะคะลูกค้าขาของเดือนพฤษภาคมปี 63 นะจากปกติราคานะคะลูกค้าขาราคา 7,500 บาทเราไม่ขายลูกค้าจ๋าเราไม่ขายนะเราลดให้ลูกค้าไปเลย 2,500 บาทต่อกระสอบสำหรับสมาชิกค่ะลูกค้าขาจากต้นทุนชิ้นหนึ่ง25-26 บาทนะลูกค้าขาลดเหลือ
15 บาทค่ะ
15 บาทยั่วๆค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเข้าหาบัคได้เลยนะคะช่องทางในการติดต่อมี LINE Facebook หน้าเว็บไซต์โทรสอบถามหรือว่าจะเข้ามาที่หน้างานนะคะแล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ